นี่เป็นที่แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากที่ <coughs> ถวายพระเพลิง เสร็จแล้วก็ได้ มาโทนพราหมณ์ได้มาแบ่ง ที่ตรงนี้ นั่นก็ถือว่า ตรงนี้ก็เป็นที่สำคัญอีกที่หนึ่ง ครับนี่เป็น เป็นเมืองที่ <coughs> ถูกแบ่งออกมานะครับ ก็จะมี มหากันดา วิหารวิหารี กปิลพัตถุ นะครับมีนี่ครับตามตามชื่อนี้นะครับ ที่กุสินารา ปาวานะครับ ก็ถือว่า นี่ครับใครอยากจะรู้เมืองอะไรบ้างนะครับมาอ่านด้วยเลยเนี่ย มาถ่ายรูปนะครับ นี่เป็น แปดเมือง แปดเมืองที่ ได้ถูกแบ่ง พระบรมสารีริกธาตุไปแปดเมืองก็คือเมืองนี้ครับ ทีนี้การที่ <coughs> ตอนที่โทนพราหมณ์เนี่ย เป็นผู้ที่ เขาเรียกว่าเป็นนักพูดลิ้นทอง สามารถที่จะ พูดจาให้เจ้ามัลละเชื่อฟังได้ เพราะหลังจากที่ถวายพระเพลิงเสร็จแล้วครับ ก็ ในบรรดาที่ ผ้าขาวที่ห่อนะครับห่อพระศพสรีระของพระเจ้าเนี่ย มีห้าร้อยชั้นนะครับ แต่ว่าเวลาเผาแล้วเนี่ย ผืนแรก ผืนแรกกับผืนสุดท้ายเนี่ยไม่ไหม้ครับ แล้วก็เหลืออยู่ ด้านในก็จะมีพระธาตุ ก็ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ ตัวที่เรียกว่าตัว พระธาตุที่ใหญ่ก็ เท่ากับเม็ดถั่วเขียว อีก ส่วนกลางก็คือเท่าเม็ดข้าวสาร เม็ดเล็กสุดเนี่ยเท่ากับ เขาเรียกผักกาดนะครับเม็ดผักกาด เสร็จแล้วก็จะมีสี่เขี้ยว พระเขี้ยวแก้วนะครับ ทีนี้โทนพราหมณ์นี่ก็บอกว่าถ้าแปดเมืองที่ยกมาเนี่ย ก็บอกว่าเราจะแบ่งพระธาตุอย่างสามัคคีธรรม เสร็จแล้วแกก็เห็นเห็นพระเขี้ยวแก้วมันมีสี่สี่เขี้ยวนะ แกก็ คิด ว่าจะเอามาสร้างสถูปไว้แกก็เลย เอามาใส่มวยผมของแกไว้ ทีนี้ท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพเนี่ย ก็คิดว่า โทนพราหมณ์เนี่ยคงไม่มีปัญญาที่จะสร้างสถูปไว้ได้ ท้าวสักกะก็ขมายต่อไป เอาไปเก็บไว้ที่เกศแก้วจุฬามณีครับตรงนั้นก็จะมีเกศาพุทธองค์ตอนที่ออกบวชนะฮะ แล้วมีเกศาอ่า อ่าพุทธมีฟันของพุทธองค์เนี่ย เขี้ยวที่สี่นะครับฉะนั้น เวลาพ่อแม่ทั้งหลายเขาก็บอกให้ลูกตื่นแต่เช้า เพราะเทวดาจะต้องไปกราบเนี่ยครับฝ่าพระเขี้ยวแก้วกับเกศาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นถือที่นี้ก็ถือว่า เป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งแต่ว่า ร้อยละเก้าสิบ แปดครับ ไม่เคยมาครับ อันนี้ยืนยันได้เลยว่าไม่เคยมา ถ้าไม่มีบุญจริงมาไม่ได้ครับ พวกท่านนี่เป็นพระเป็นผู้มีบุญเพราะบุญมี <laughs> อันนั้นก็ พระธาตุพระเขี้ยวแก้วไหนก็จะ เขี้ยวหนึ่งก็อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชั้นสองก็อยู่ที่ภพพญานาค สามก็อยู่วัดม้าขาวที่ประเทศจีนครับเซี่ยงไฮ้แล้วก็สี่ก็อยู่ที่ศรีลังกานะครับ ดังนั้นเนี่ยพระธาตุทั้งหลาย ตามสถูปต่างๆที่ พระเจ้าโศกมหาราชเก็บไว้ ก็จะเป็นอัฐิธรรมดา จะไม่เป็นแก้วเป็นแหวนเป็นอะไรไม่ใช่ครับอันนี้คือเป็นอัฐิของพระพุทธเจ้าอาตมาดูหลายส่วนนะครับ อยู่ที่นิวเดลีก็ดีอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแม้อยู่ที่อ่าตัวนี้อาตมาก็เคยดูนะครับ และก็ อาตมาก็จะพาโยมเข้าไปวัดไทยกุสินาราเป็นของแท้ original ที่สมัยรห้าท่านเอามา แล้วเอาไปไว้ที่พระราชวัง ทีนี้รัชกาลที่เก้ารเก้าท่าน เห็นว่าพระธาตุเนี่ยควรที่จะกลับไปอยู่ที่ กุสินารานครจึงมอบมา เม็ดหนึ่งครับ มาแล้วท่านพระองค์ก็มาสร้าง เจดีย์พระราชศรัทธาไว้แล้วก็เอาพระธาตุเนี่ย มาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเกศาพระองค์ตอนออกบวชครับ มาไว้ตรงนี้ฉะนั้นทุกท่าน ก็จะว่าโชคดี โชคดีหลายชั้น นะครับฉะนั้นก็มาดูนะครับมาดูข้างในนี้ ไม่ต้องไม่ต้องถอดก็ได้ <laughs> ครับ นี่ก็เป็น พระพุทธรูปนะครับที่ เจ้าคุณท่านได้ นำมาประดิษฐานไว้นะครับที่ตรงนี้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็น เครื่องให้เราได้ระลึกถึงพุทธองค์ แล้วก็เราก็ได้ มาบูชาสักการะ ต้นโพนี่ก็ หลายพันปี ก่อนอาตมาเกิดไม่รู้กี่ปี อาตมาเกิดมาก็เห็นแบบนี้แล้วก็อยู่แบบนี้ แล้วก็จะไปแบบนี้ <laughs> นั้นก็ทุกท่านก็อธิษฐานเอานะครับ